สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชัยวัฒน์ ติวสร้อย หัวหน้าแผนกการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี วันนี้จากการที่เข้าร่วมโครงการกิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ ภายใต้โครงการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมแบบครบวงจร ประจำปีงบประมาณ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ แปด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี โดยผมได้นำนักศึกษานะครับจำนวนสองคนนะครับใช้ชื่อทีมกลุ่มว่ากลุ่มโลจิสติกส์หนึ่งนะครับ ได้เข้าร่วมโครงการนะครับกิจกรรมที่เราเข้าไปดำเนินการก็คือ เริ่มต้นจากการที่เราเข้าพบผู้ประกอบการนะครับเพื่อเข้าไปสังเกตและก็สัมภาษณ์ผู้ประกอบการ นะครับในด้านของปัญหาของผู้ประกอบการนะครับจากที่เราเข้าไปสัมภาษณ์และสังเกตนะครับผู้ประกอบการ ก็พบว่าปัญหาของผู้ประกอบการนั้นในด้านการตลาดนั้นสามารถที่จะทำงานได้อย่างดีนะครับและก็แต่ว่าก็มีปัญหาในด้านของการผลิตนะครับเพราะว่า ในด้านของการผลิตนั้นนะครับ ขนมไทยเนี่ยต้องใช้แรงงานคนนะครับเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้เนี่ยก็ขาดประสิทธิภาพนะครับ ในกิจกรรมหนึ่งที่เราพบว่ามีปัญหาก็คือกิจกรรมเรื่องของการแยกไข่แดงไข่ขาวซึ่งเป็นไข่เป็ดนะครับที่เป็น วัตถุดิบนะครับตั้งต้นของขนมเกือบทุกประเภทนะครับที่ผลิตนะครับ จากที่เรา ได้ข้อมูลนะครับว่าการแยกไข่แดงไข่ขาวนั้นปัจจุบันนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดำเนินการเนี่ยเขาใช้แยกด้วยมือนะครับก็จะแยกวันละประมาณเกือบหกสิบลูกนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาพอหลังจากนั้นพอก็นำไข่แดงเนี่ยนะครับมาแยกมาปั่นด้วยเครื่องมือถือ ซึ่งเครื่องมือถือเนี่ยพอใช้งานไปนานมันร้อน นะครับแล้วก็เครื่องมันเล็กนะครับแล้วก็ไหม้หลายเครื่องแล้วนะครับช็อตไหม้ไปหลายเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้มาดำเนินการในการออกแบบนวัตกรรมนะครับ ซึ่งผลของการออกแบบเราก็ได้เป็นเครื่องคัดแยก ไข่แดงไข่ขาวกับเครื่องตีปั่นนะครับอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับแล้วก็เรานำรูปแบบแล้วก็แนวความคิดไปนำเสนอผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการก็เห็นชอบนะครับให้ให้เราดำเนินการนะครับหลังจากนั้นเราก็มาดำเนินการในการจัดทำเครื่องนะครับและทำการทดสอบนะครับครั้งแรกเราใช้วิธีการคัดแยกแบบรางนะครับแต่ประสิทธิภาพ ในการคัดแยกแบบรางนั้นยังไม่สามารถที่จะดึงไข่ขาวออกจากไข่แดงที่เป็นไข่เป็ดนะครับได้ ได้ดีเท่ากับไข่ไก่นะครับไข่ไก่นี่ก็คือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไข่เป็ดเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวกว่านะครับเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ โดยการนำตะแกรงนะครับมาใช้ ในการที่ รองรับไข่แล้วก็ใช้วิธีการโยกนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับก็สามารถที่จะแยกไข่แดงไข่ขาวได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งลงไปในรางแล้วก็ไปส่งที่เครื่องตีกวนนะครับ พอหลังจากที่เราทดสอบมั่นใจแล้วเราก็เอาเครื่องเข้าไปทดสอบให้กับผู้ประกอบการได้ได้รับ ได้ได้ได้เห็นนะครับ แล้วก็แนะนำการใช้งานแนะนำการ ให้ความรู้เรื่องของเทคโนโลยี จากการเข้าไปนะครับ ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องใบพัดตีกวนนะครับเราก็ได้นำมาปรับปรุงแล้วก็นำกลับไปนะครับหลังจากนั้นก็นำไปกลับไปแก้ไขแล้วก็นำกลับมาแก้ไขแล้วก็กลับไปให้กับผู้ประกอบการนะครับได้ใช้งานซึ่งปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการก็ยังใช้งานอยู่นะครับซึ่งนะครับจากผลของการนำนวัตกรรมไปใช้งานเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดในเรื่องของแรงงานได้นะครับลดเวลาลดเรื่องของแรงงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม นะครับผลผลิตนะครับก็คือเพิ่มกำลังการผลิตนะครับคือรับออเดอร์ได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็ทำให้นะครับ ในโครงการนี้มันเกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการอย่างมากซึ่งเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยไม่ค่อนข้างจะไม่สูงนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ ผู้ประกอบการที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้ นะครับอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ก็เป็นในส่วนของกลุ่มขนมไทยปาริชาตินะครับกลุ่มขนมไทยปาริชาติที่เข้าร่วมโครงการนะครับขอบคุณครับ